ทำไมยังไม่ฟื้นน่ะ ตายหรือเปล่าไม่รู้
หรือว่าฉันจะฉีดเยอะไปอะ ไฟ นายเอายาอะไรมาให้ฉันอะ
ใจเย็นนะ แค่นี้ไม่ตายหรอก
พวกเธอจับฉันมาทำไม
เป็นคำถามที่ดีมาก
เธอไปอยู่ที่นั่นได้ไง
บอกฉันมาก่อน ว่าพวกนายเป็นใคร เดี๋ยวนะ เธอคือ คู่มั่นธนิน ที่โดนธนินทิ้ง
อดีตคู่มั่น และฉันอยากจะบอกเธอไว้นะ ฉันเนี่ยเป็นคนทิ้งเขา ไม่ใช่เขาทิ้งฉัน
อ๋อ ฉันรู้แล้ว พวกนายคือพวกที่ปล้นบริษัทยูนิเวอร์ส
จริงๆเธอต้องขอบคุณพวกเรานะ ที่พวกเราช่วยเธอไว้ ไม่อย่างนั้นพวกหน่วยสวาท คงเอาเธอไปขังนะ
<laughs> ฉันคงต้องขอบคุณพวกเธอสินะ
ไม่ต้องก็ได้ แค่บอกมา ว่าฮาร์ดดิสก์อยู่ไหน
เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง
รีบบอกมาเถอะนะ ฉันมีความอดทนไม่สูงนะ
แต่ฉันมีความอดทนสูง ฉันทำธุรกิจ อะไรที่เสียเปรียบ ฉันไม่ทำ
ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะทำไงดี
คงต้องเข้าไปเอาฮาร์ดดิสก์นั่นออกมา
จะเข้าไปยังไงเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างเลย
คงต้องรอให้มาดามลีเปิดปากออกมา
BUGABOOINTER